สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2024 นะคะ ก็มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์ วันนี้คูเปอร์ดื้อมากเลยนะทุกคนแบบกระโจนใส่วันอะเหมือนเขาอยากให้สนใจเขานะทุกคนช่วงนี้เขาจะอ้อนมาก ไม่รู้ว่าชอบกล้องตั้งแต่เมื่อไหร่นะมาเกือบทุกคลิปเลยคนนี้ ก็เจอวันกับวันแล้วก็คูเปอร์อีกแล้วนะทุกคนอย่างที่พูดไว้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าร่างกฎหมายที่เขาเสนอไปช่วงนี้ หรือเขามีการเสนอเนี่ยมีอะไรมั่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาเรื่องเดียวนะคะ ทุกคนวันนี้ ผู้เกษียณอายุนะคะจะหยุดจ่ายภาษีประกันสังคมในปีหน้าหรือไม่นะคะ ก็มีฝ่ายนิติบัญญัติได้เสนอให้โหหล่อมากเลย ฝ่ายนิติบัญญัติได้เสนอให้ยกเลิกภาษีสำหรับผลประโยชน์การเกษียณอายุของประกันสังคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ หมายถึงผู้เกษียณอายุแล้วก็ <laughs> คนที่ยื่นเกษียณนะคะ ก็ข้อเสนอนะคะให้ยุติภาษีของรัฐบาลกลางเกี่ยวกับผลประโยชน์การเกษียณอายุของประกันสังคมนะคะ <laughs> จะช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับผู้เกษียณอายุได้ในต้นปีหน้า นั่นเป็นเพราะว่าตามที่ระบุไว้ในร่างกฎหมายนะคะ ภาษีของรัฐบาลกลางสำหรับรายได้ประกันสังคมจะถูกตัดออกโดยเริ่มในปี 2025 แล้วก็ไปยื่นแบบแสดงรายการภาษีในปี 2026 นะคะ พระราชบัญญัติที่ว่านี้เขาเรียกอะไรอ่ะทุกคนเดี๋ยวนะคะ เขาเรียกอะไรวะบิลตัวนี้เขาเรียก <laughs> The You Earn It and You Keep It Act นะคะ ก็จะเป็นร่างกฎหมายตัวใหม่นะคะ ที่เขาแบบเสนอมานะคะ เสนอไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงมั้งวันนี้อาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะทุกคนไม่เป็นไรเนาะสีสันก็คือคูเปอร์นะทุกคน <laughs> เราสองคน <coughs> ก็คือร่างกฎหมายตัวนี้บิลตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ The You Earn It and You Keep It นะคะ ก็จะเป็นอีกร่างกฎหมายตัวหนึ่งนะคะ ที่เขาเพิ่งเสนอพูดกันในช่วงนี้นะคะ ก็สนับสนุนโดยผู้ที่เป็นสปอนเซอร์นะคะ ก็คือมาจากมินนิโซตานะคะ Representative Angie Gregg นะคะ อันนี้เดโมแครตนะคะ เป็นการลดภาษีสำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ชาวอเมริกันจำนวนมากขึ้นนะคะ สามารถพึ่งพาสิทธิประโยชน์ประกันสังคมที่พวกเขาได้รับนะคะ ตัวแทนเกรกกล่าวในการประชาสัมพันธ์นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่ฝ่ายนิติบัญญัติได้ออกกฎหมายเพื่อยุติภาษีเงินได้จากสิทธิประโยชน์ประกันสังคมนะคะ ปีนี้ร่างกฎหมายนี้จะผ่านหรือไม่นะคะ อาจจะเกิดอะไรขึ้นหากผ่าน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอะไรที่เราควรจะรู้มั่งนะคะ โอเค ร่างพระราชบัญญัติลดหย่อนภาษีประกันสังคมนะคะ การยกเลิกภาษีเงินได้ของรัฐบาลกลางสำหรับสิทธิประโยชน์การเกษียณอายุของประกันสังคมนะคะ <laughs> อาจเป็นประโยชน์ต่อผู้เกษียณอายุจำนวนมากเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ได้รับรายได้ที่ต้องเสียภาษีนะคะประเภทอื่นนะคะ เช่นการค่าจ้างหรือการกระจายจากบัญชีเกษียณอายุ นั่นเป็นเพราะว่ามากถึง 85% นะคะ ของผลประโยชน์ประกันสังคมต้องเสียภาษีในระดับรัฐบาลกลางนะคะ ก็จากการวิเคราะห์นะคะ โดยสำนักงานประกันสังคมของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะคะ บทบัญญัติตัวนี้นะคะ you earn it you keep it นะคะ เป็นประโยชน์ต่อผู้เกษียณอายุ แล้วก็ผู้ประกันสังคมอื่นๆด้วยนะคะ เขาบอกมานานหลายศตวรรษนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าร่างกฎหมายนี้จะรับประกันว่าจะสามารถชำระเงินได้เต็มจำนวนนะคะ จนถึงปีเท่าไหร่ละ 2054 นะคะ ซึ่งนานกว่าการคาดการปัจจุบันของโครงการประกันสังคมที่จะล้มละลายภายในปี 2503 เอ้ย 2034 นะคะ ก็คืออย่างที่เราทราบกันนะคะว่าเงินประกันสังคมเนี่ยจะมีการล้มละลายหรือหมดอะไรประมาณนี้นะคะในปี 2034 นะคะ ตามรายงานจากคณะกรรมการประกันสังคมแล้วก็ Medicare ของมูลนิธินะคะคูเปอร์ยูเป็นอะไรเนี่ยวันนี้ฮะการวิเคราะห์แบบเดียวกันนะคะ พบว่าการผ่านกฎหมายที่เสนอจะช่วยลดหนี้ของรัฐบาลกลางในช่วงหลายทศวรรษนะคะข้างหน้าได้เกือบ 8 เอ้ยได้เกือบ 9 ล้านล้านดอลลาร์นะคะในช่วงทศวรรษข้างหน้านะคะ นั่นเป็นเพราะว่าการยกเลิกภาษีสิทธิสำหรับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมจะต้องจ่ายโดยการเพิ่มภาษีให้กับผู้มีรายได้ที่สูงกว่านะคะ ขึ้นภาษีประกันสังคม Social Security Tax Increase นะคะ กฎหมายที่เสนอเรียกร้องให้มีการเพิ่มค่าจ้างประกันสังคม ซึ่งหมายความว่าผู้มีรายได้สูงจะช่วยจ่ายในการขจัดภาษีของรัฐบาลกลางเกี่ยวกับผลประโยชน์เมื่อเกษียณอายุนะคะ ก็ตามที่เรามีการรายงานนะคะ ฐานค่าจ้างภาษีประกันสังคมเพิ่มขึ้น 5.2% นะคะจากเดี๋ยวนะคะ จาก 2023 ไปถึง 2024 นะคะ ฐานค่าจ้างภาษีเงินเดือนประกันสังคมอยู่ที่ 160,200 ดอลลาร์นะคะในปีที่แล้ว ฐานค่าจ้างเพิ่มขึ้นเป็น 168,600 ดอลลาร์สหรัฐนะคะสำหรับปีนี้นะคะ ปี 2024 นะคะ แต่คุณได้รับ เขาเรียกอะไรนะ บิลตัวนี้นะคะก็คือ you earn it you keep it เนี่ยนะคะก็จะเป็นในลักษณะเพิ่มขีดจำกัดค่าจ้างให้มากกว่า 250,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งหมายความว่าผู้มีรายได้สูงสามารถจ่ายภาษีเงินเดือน 6.2% จากค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นเกือบ 100,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็เขาบอกว่าบิลตัวนี้นะคะ <laughs> เอาแล้ว you earn it you keep it นะคะจะสามารถผ่านได้หรือไม่นะคะ เนื่องจากข้อกำหนดบางประการขาดการสนับสนุนจากทั้งสองฝ่ายนะคะ จึงไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ you earn it you keep it บิลตัวนี้จะผ่านตามที่เขียนไว้นะคะ อย่างไรก็ตามมีการสนับสนุนจากทั้งสองฝ่ายในด้านของการลดภาษีของรัฐประกันสำหรับรายได้หลังเกษียณจากประกันสังคมนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าภาษีรัฐนะคะสำหรับประกันสังคมในการเกษียณอายุเนี่ย State Tax on Social Security in Retirement นะคะ What Cooper กฎหมายที่เสนอนี้นะคะใช้กับภาษีเงินได้ของรัฐบาลกลางเท่านั้นนะคะ ดังนั้นแม้ว่าจะมีการประกาศใช้แล้วผู้เกษียณอายุบางคนจะยังคงจ่ายภาษีเงินได้ของรัฐนะคะจากรายได้ประกันสังคมนะคะ ก็แล้วแต่รัฐนะคะมันอย่างที่วันเคยลงคลิปไปนะคะว่ามีบางรัฐที่คนที่เกษียณอายุก็ต้องจ่ายภาษีเงินได้ของรัฐนะคะ แต่บางรัฐเขาก็ไม่เก็บนะ อย่างเช่นอะไรนะ ในปีนี้หรือเปล่าที่มิสซูรีแล้วก็เนบราสกาหยุดเก็บภาษีประกันสังคมในปีนี้นะคะ แล้วก็มี 9 รัฐนะคะ ยังคงเก็บภาษีประกันสังคมณปี 2024 นี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งนั้นก็จะมีมินนิโซตานะคะ ตัวแทนของเกรกกล่าวนะคะ ก็คือเขาก็มีการระบุไว้นะคะ อันนี้วันก็เคยลงคลิปไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้วุ่นวายมากเลยสำหรับคูเปอร์ <laughs> เป็นอะไรเนี่ยลูกโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้วันก็มาเรื่องเดียวนะคะเรื่องเกี่ยวกับการเสนอร่างกฎหมายตัวนี้นะคะ you earn it and you keep it นะคะ ก็เป็นร่างกฎหมายตัวใหม่ที่เขาร่างเข้าไปไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่านะ แต่อย่างที่บอกนะคะ มีการเสนอเข้าไปค่อนข้างหลายรูปแบบนะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าอันไหนน่าสนใจนะคะ ทุกคนว่าอันไหนจะผ่านไม่ผ่านนะคะ ก็เสนอไป <laughs> ตั้งแต่ทำมาเสนอเยอะมากเลยเนาะคูเปอร์โอเค คลิปนี้วันกับคูเปอร์ไปแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะไปแล้วค่ะ คลิปนี้ขอโทษด้วยจริงๆนะคะคูเปอร์แบบเหมือนอยากเล่นนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ